ชาวบ้านแห่ขอโชคเรือตะเคียนโบราณ เห็นเลขโผล่ชัด จัดหนักส่งท้ายปี สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านแห่ขอโชคขอลาภต้นตะเคียนโบราณนะคะ มีลักษณะคล้ายเรือโบราณนะคะ บริเวณวัดคลองใหม่คึกคักเลยนะคะ เชื่อเฮงแน่งวดนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่วัดคลองป่าไม้นะคะ มีชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้เรือขุดตะเคียนโบราณนะคะ คึกคักเลยนะคะ ซึ่งวัดอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลกระแสบน จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งเจ้าแม่สร้อยสังวาล เป็นไม้ตะเคียนทั้งต้นขุดเป็นลำเรือนะคะ จมอยู่ในคลองประแสนับร้อยปีแล้วนะคะ โดยงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ มีคนมาขอโชคขอลาภถูกกันเป็นแถวนะคะ แล้วก็ได้นำชุดสบายซึ่งเป็นชุดไทยสบายเฉียงนะคะ มาแก้บนจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะงวดที่จะถึงนี้คือวันนี้นะคะ 30 ธันวาคมนี้นะคะ มีคนมาขอเลขเด็ดกันอย่างคึกคักเลยนะคะ บางคนนะคะล้วงไหนะคะ ล้วงลูกปิงปองในไหได้เลข 3 ตัวนะคะ คือ 535 นะคะ แล้วก็ไปลูบไปถูตามต้นตะเคียนนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเห็นเป็น 33 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะเฮงนะคะ ก็ไปกันเยอะเลยนะคะ โดยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชื่อนายสุธานะคะ บอกว่ามีลูกบ้านฝันว่ามีเรืออยู่ในคลอง เมื่อไปหาปลาก็พบจึงได้นำขึ้นมาจากคลอง โดยเจ้าแม่ตะเคียน บอกว่าจะมาอยู่ที่วัดคลองไม้แห่งนี้ จึงได้นำมาตั้งไว้ประมาณ 22 วันแล้วนะคะ จากนั้นชาวบ้านทราบข่าวก็แห่กันมาขอโชคขอลาภ และก็ได้โชคกันไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้นะคะ อยากเผยแพร่อยากให้คนได้เห็นได้ชมเหมือนที่ท่านได้เห็นนะคะ ก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ได้ขอให้เฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ